สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกมากมายเช่นเคยค่ะเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยในช่วงปีใหม่ 2518 นี้นะคะก็คึกคักเลยทีเดียวค่ะทางด้านของสายการบินนะคะได้สยายปีกเข้าไทยนะคะหรือว่าได้มีเที่ยวบินเข้าเมืองไทยนั้นถึง 1.8 หมื่นเที่ยวบินเลยทีเดียวค่ะก็คาดว่าเงินจะสะพัด 6.2 หมื่นล้านบาทชาวต่างชาตินะคะได้เที่ยวไทย 1.56 ล้านคนค่ะแล้วก็ได้ลุยในเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทั่วไทยนะคะไฮไลท์นั่นก็คือลิซ่ากับแบมแบมค่ะก็เป็นแรงหนุนเขาดาวโรงแรมนะคะได้มีเฮค่ะก็ booking กันพุ่งพล่านกันเลยทีเดียวนะคะจังหวัดภูเก็ตนั้นมีชาวต่างชาตินั้นได้เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งการเดินทางการท่องเที่ยวในช่วงคริสต์มาสและก็ในช่วงปีใหม่ 2518 นี้นะคะก็เป็นอย่างคึกคักนะคะซึ่งก็ส่งผลให้กับธุรกิจโรงแรมในเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะคะก็ตีปีก booking นะคะพุ่งสูงถึง 80-95% เลยทีเดียวค่ะจากต่างชาตินะคะได้เที่ยวไทยแล้วก็ไทยเที่ยวไทยเช่นเดียวกับการเดินทางออกไปเที่ยวต่างประเทศของคนไทยที่เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งในช่วงปีใหม่นี้นะคะคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ 200,000 คนขณะที่ในช่วงของวันที่ 27 ธันวาคม 2517 จนถึง 2 มกราคม 2518 รวม 7 วันนะคะบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยนะคะคาดว่าจะมีเที่ยวบินเข้าออกสนามบินของไทยรวมกว่า 18,280 เที่ยวบินเลยทีเดียวค่ะเฉลี่ย 2,611 เที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้น 14% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะโดยสนามบินสุวรรณภูมินะคะจะมีเที่ยวบินสูงสุดอยู่ที่ 7,500 เที่ยวบินตามมาด้วยสนามบินดอนเมืองนะคะ 4,920 เที่ยวบินสนามบินภูเก็ต 2,580 เที่ยวบินแล้วก็เชียงใหม่ 1,410 เที่ยวบินนั่นเองค่ะในช่วงของปีใหม่ 2518 นะคะท่องเที่ยวไทยนั้นเงินสะพัดกว่า 6.2 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะคาดการณ์ว่าประเทศไทยนั้นจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวในช่วงดังกล่าวนะคะรวมกว่า 6.2 หมื่นล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น 23% โดยประเมินว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวไทย 1.56 ล้านคนค่ะเพิ่มขึ้น 16% สร้างรายได้ 45,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 20% เลยทีเดียวนะคะส่วนตลาดในประเทศไทยหรือว่าไทยเที่ยวไทยนะคะคาดว่าก็จะมีจำนวนผู้เยี่ยมเยือนของชาวไทยนะคะ 4.41 ล้านคนเพิ่มขึ้น 29% สร้างรายได้ท่องเที่ยว 17,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 30% ค่ะโดยทางด้านของนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.นะคะก็ได้เปิดเผยจากข้อมูลในเรื่องของการจองบัตรโดยสารเครื่องบินล่วงหน้ามายังประเทศไทยนะคะ ซึ่งในเดือนธันวาคมนะคะที่เริ่มเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ 2518 นะคะชี้ให้เห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติมีการจองเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังของเดือนธันวาคมซึ่งก็เป็นในช่วงของคริสต์มาสนะคะต่อเนื่องไปจนถึงปีใหม่เลยทีเดียวค่ะโดยนักท่องเที่ยวตลาดระยะไกลนะคะมีวันพักเฉลี่ยต่อทริปในไทยราว 14 วันขึ้นไปต่อทริปนั่นเองนะคะโดยเฉพาะตลาดภูมิภาคอเมริกายุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกานะคะนักท่องเที่ยวตลาดระยะกลางระยะใกล้มีวันพักเฉลี่ยทริปในไทยประมาณ 6-10 วันต่อทริปนะคะซึ่งเป็นในช่วงของปีใหม่นี้เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่มีแนวโน้มการจองการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวคือกรุงเทพมหานครภูเก็ตเชียงใหม่เกาะสมุยและก็กระบี่นั่นเองนะคะนักท่องเที่ยวจาก3ภูมิภาคที่เดินทางเที่ยวไทยสูงสุดจะมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ อาเซียนและยุโรปค่ะสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2518 นะคะอาทิ จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน อินเดีย มาเลเซีย รัสเซีย สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และเยอรมนีนั่นเองค่ะเนื่องจากมีปัจจัยที่สนับสนุนหลายๆอย่างนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาตินั้นเดินทางเข้าไทยได้สะดวกและคล่องตัวขึ้นนะคะการยกเว้นการตรวจลงตรา 93 ประเทศการยกเว้นยื่นใบตม. 6 ด่านทางบกทางน้ำรวม 16 ด่านนะคะรวมไปถึงการเปิดเที่ยวบินใหม่อย่างน้อย 30 เที่ยวบินเพื่อรองรับความต้องการการเดินทางจากตลาดจีนเกาหลีใต้อินเดียสแกนดิเนเวียนะคะนั่นคือสวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์เบลเยียมซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียเข้าสู่เมืองท่องเที่ยวกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตและก็กระบี่นะคะการจัดกิจกรรมระดับ World Class Event อย่างเขาดาวของททท.นะคะก็ได้ร่วมกับพันธมิตรซึ่งก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกและก็การจัดอันดับให้หลายเมืองของไทยอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่สมุยภูเก็ตและกระบี่นะคะเป็นจุดหมายปลายทางที่การท่องเที่ยวจากสื่อและนิตยสารท่องเที่ยวของโลกและแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆทำให้กระตุ้นการตัดสินใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยนั่นเองค่ะสำหรับไทยเที่ยวไทยนะคะททท.ก็คาดว่าจะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีจำนวนผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากสุดโดยประมาณ 179,600 คนค่ะเพิ่มขึ้น 35% รองลงมานั่นก็คือภาคเหนือค่ะ 99,300 คนเพิ่มขึ้น 45% และภาคตะวันออก 757,000 คนเพิ่มขึ้น 18% ค่ะ ส่วนใหญ่นั้นเป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนาพบปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องพาครอบครัวไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตโดยท่องเที่ยวทั้งแบบพักค้างคืนนะคะแล้วก็แบบเช้าไปเย็นกลับ และส่วนใหญ่นะคะเที่ยวภายในภูมิภาคเป็นหลักขณะที่ภูมิภาคที่สร้างรายได้มากที่สุดก็คือภาคเหนือค่ะ 4,500 ล้านบาทค่ะเพิ่มขึ้น 41% รองลงมาภาคใต้ 3,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 29% และกรุงเทพมหานคร 2,900 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 26% ค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของททท.นั้นยังได้ร่วมมือกับพันธมิตรภาคเอกชนนะคะได้จัดกิจกรรมแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 Amazing Thailand Countdown 2025 นะคะในพื้นที่ 5 จังหวัดค่ะนั่นก็ได้แก่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ขอนแก่นชลบุรีและสงขลาค่ะคาดว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวนั้นดีขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะโดยคาดว่า 5 พื้นที่จะมีผู้ที่จะเยี่ยมเยียนชาวไทย 1.58 ล้านคนเพิ่มขึ้น 17% และสร้างรายได้ 8,400 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 19% ค่ะ ซึ่งการจัดงานเคาน์ดาวน์นะคะก็จะมีทางด้านของลิซ่าและก็แบมแบมนะคะซึ่งก็จะเป็นแรงหนุนในการผลักดันให้ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยด้วยนั่นเองนะคะโดยการจัดกิจกรรมของททท.นะคะก็คืองาน Amazing Thailand Countdown 2025 นะคะในวันที่ 28 ธันวาคม 2517 จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 นะคะณสวนนาคราภิรมย์กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็งาน Amazing เชียงใหม่ Countdown 2025 ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคม 2567 จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะรวมถึงการสนับสนุนการจัดงาน Countdown ของภาคเอกชนทั่วไทยอาทิงาน Amazing Thailand Countdown 2025 ไอคอนสยาม Countdown ของศูนย์การค้า Central World นะคะก็จะมีการจุดพลุเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งการจัดกิจกรรมแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะอย่างที่ได้กล่าวไปได้แก่ลิซ่านะคะณศูนย์การค้าไอคอนสยามและก็แบมแบมณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็จะช่วยในการกระตุ้นของเศรษฐกิจไทยนะคะให้บรรดาด้อมลิซ่านะคะแล้วก็กลุ่มอากาเซ่และแบมแบมนะคะเดินทางและพักค้างคืนในพื้นที่ที่จัดงานเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายศึกสิทธิ์สุวรรณดิษฐกุลนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคใต้นะคะกล่าวว่ายอด booking โรงแรมภูเก็ตในช่วงคริสต์มาสถึงปีใหม่นี้นะคะมีอัตราในการเข้าพักเฉลี่ย 90% ขึ้นไปโดยนักท่องเที่ยวส่วนมากนะคะจะเป็นชาวรัสเซียจีนอินเดียออสเตรเลียสหราชอาณาจักรคาซัคสถานซึ่งจาก demand นะคะการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวต่างชาติส่งผลทำให้ธุรกิจโรงแรมในภูเก็ตสามารถปรับราคาห้องพักเพิ่มขึ้นได้ 15-20% สูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด-19 นั่นเองนะคะ ทางด้านของนางละเอียดบุ้งสีทองนายกสมาคมการค้าวิสิตล้านนาเพื่ออุตสาหกรรมไม้ และการท่องเที่ยวเผยว่าการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ในช่วง 2 สัปดาห์ตั้งแต่คริสต์มาสต่อเนื่องจนถึงปีใหม่เป็นไปอย่างคึกคักโรงแรมในเชียงใหม่มียอดจองเข้าพัก 85-90% โดยเป็นคนไทย 50% และต่างชาติ 50% แตกต่างจากปีที่ผ่านมาซึ่งเชียงใหม่นั้นจะมีแต่คนไทยเข้ามาท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ 70% และต่างชาติอยู่ที่ 30% ค่ะขณะที่การเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวเชียงใหม่นะคะจะมาจากอาเซียนและตลาดระยะใกล้เป็นส่วนมากเนื่องจากมีการเปิดเที่ยวบินตรงเข้าเชียงใหม่มากขึ้นนะคะอาทิจากญี่ปุ่นเข้าเชียงใหม่และจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ทางด้านของนายเจริญวังอนานนท์นายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวหรือว่า TTAA นะคะสมาคมด้านทัวร์เอาท์บราวน์ได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 นี้นะคะคนไทยได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศทั้งเดินทางเที่ยวเองและเดินทางเที่ยวผ่านบริษัททัวร์นะคะอยู่ที่ราว 200,000 คนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงปีใหม่ 2567 ค่ะเนื่องจากจำนวนเที่ยวบินยังไม่กลับมาเท่ากับก่อนเกิดโควิด -19 เกิดการใช้จ่ายในต่างประเทศราว 10,000 ล้านบาทเฉลี่ยการใช้จ่ายต่อคนอยู่ที่ 50,000 บาทต่อทริปนั่นเองนะคะ5ประเทศแรกนะคะที่คนไทยนิยมเดินทางไปเที่ยวมากที่สุดนั่นก็คืออันดับ1ค่ะประเทศญี่ปุ่นค่ะ2จีน3เวียดนาม4มาเลเซียและ5ลาวนะคะซึ่งการที่คนไทยนิยมเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นมากที่สุดเกิดจาก2ปัจจัยหลักที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการเดินทางไปเที่ยวของคนไทยได้แก่มาตรการวีซ่าฟรีทำให้คนไทยเดินเข้าญี่ปุ่นได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าและเงินเยนนั้นอ่อนค่าลงนั่นเองนะคะทั้งนี้นะคะการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศของคนไทยในช่วงปีใหม่ จุดหลักเป็นเพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวแล้วก็วางแผนไปเที่ยวต่างประเทศทุกปีอยู่แล้วนะคะส่วนอีกสาเหตุหนึ่งที่รองลงมานั่นก็คือบางคนมองว่าการเดินทางเที่ยวในประเทศมีราคาแพงกว่าเที่ยวต่างประเทศจึงตัดสินใจเที่ยวต่างประเทศแทนโดยตลอดทั้งปีนี้นะคะ TTAA ประเมินว่าจะมีคนไทยนั้นเดินทางเที่ยวต่างประเทศราว 13-14 ล้านคนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนราว 6% ค่ะสอดคล้องกับความเห็นของนายธนพลชีวรัตนพรอุปนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว TTAA นะคะแล้วก็เจ้าของบริษัททัวร์ Quality Express นะคะได้เปิดเผยยอดทัวร์เที่ยวต่างประเทศของบริษัทตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสต่อเนื่องจนถึงปีใหม่เฉลี่ยเติบโตราว 20% นะคะโดยส่วนมากนิยมเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นและจีนซึ่งแพ็กเกจขายทัวร์ไปจีนถือว่าเติบโตสูงสุดอยู่ที่ราว 70% เลยทีเดียวค่ะเนื่องจากคนไทยนั้นเดินทางเข้าไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องมีวีซ่าเหมือนในอดีตนะคะแล้วก็จำนวนที่นั่งเที่ยวบินบนเครื่องบินในเส้นทางบินระหว่างไทยจีนยังมีที่นั่งในการขายได้มากขึ้นเนื่องจากนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทย ยังไม่สูงเท่าเดิมจึงมีที่นั่งในการขายทัวร์ออกไปได้มากกว่า ประกอบกับราคาแพ็กเกจทัวร์เที่ยวจีนราคาไม่แพง 20,000 กว่าบาท อยู่ได้ 5 วันค่ะ ซึ่งถูกกว่าเที่ยวในประเทศโดยเครื่องบินเสียอีกนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจรับฟังรายการเราย้อนหลังรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย